เข้าร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย
คือของหนักโลเอานะหนึ่งสองสาม
หยุดหยุด หยุด หยุดก่อน
ก่อนเดี๋ยวก่อน
หยุดหยุด
นะนะนะวางของวางของ
นั่งนั่ง
มานะครับ
ตำรวจนะตำรวจนะผมตำรวจนะ เราชื่ออะไร
ผมอนุรักษ์ครับ
ฮะ
อนุรักษ์
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะ
มีบัตรประชาชนไหม
ไม่มีครับ
เหรอ เมื่อกี้เราบอกเราชื่ออะไร ให้ตอบอีกครั้ง
ให้ตอบอีกครั้ง
ก็ตอบเอาออกให้ได้
เอาก็บอก
ชื่ออะไร
ธีรพัฒน์ครับ
ธีรพัฒน์
มีครับ
บุญมี
ยี่แปดทับสองหมู่สาม
อ่า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์ศูนย์เก้าสามห้าแปด
อ่าโอเค แล้วทำไมตอนแรกบอกชื่ออะไร
โกหกใช่ไหม
ใช่
เออ โกหกทำไมวะ
ป้าป้าผมบอกว่าถ้ามีอะไรให้บอกชื่อนี้ไปก่อน
ให้บอกชื่อมั่วไปก่อน อ่า
เดี๋ยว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 ฟังฟังก่อนพี่ก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้
หมายจับศาลแขวงเชียงใหม่ข้อหาฉ้อโกง นะ หมายจับศาลจังหวัดปทุมธานี ข้อหาฉ้อโกง
ได้ได้เดี๋ยวว่ากันอันนี้ของเราก่อนเอาของเรา
ศาลแขวงนครราชสีมา
คนนี้ใช่ไหม